สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้การสร้าง ชิงช้าสวรรค์ นะคะ การสร้างชิงช้าสวรรค์นะคะ เริ่มต้นด้วยก็เอาง่ายๆเลยนะคะ เราก็สร้างส่วนของชิงช้าให้เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ แต่เราจะใช้ความรู้เรื่องการแปลง เราจะไม่ใช้เอา ส่วนของเส้นตรงมาลากเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ เพราะว่าเวลาที่เราลากไปเนี่ย เราไม่รู้เลยว่าขนาดมันเท่ากันหรือเปล่า มันก็จะไม่ได้เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัส แล้วก็บางทีมันก็จะอาจจะโยไปเยมานะคะ ทีนี้เราก็จะมาใช้ความรู้เรื่องการแปลงทางเรขาคณิตก็คือการเลื่อนขนานโดยระยะทางแล้วก็ทิศทางที่เรากำหนดนะคะ ใน GSP ก็สามารถทำได้ดังนี้นะคะ เริ่มต้นสร้างกระเช้าก่อนนะคะ เอาจุด1จุดมาวางนะคะ พอเราได้จุด1จุดเนี่ย เราก็จะเลื่อนจุดจุดนี้ให้เป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสให้ได้เลยนะคะ โดยการเลือกที่จุด เสร็จแล้วไปที่การแปลงค่ะ เลือกการเลื่อนขนาน การเลื่อนขนานของเราเนี่ย เราเอาระยะทาง 2 เซนติเมตร 2 เซนติเมตรนะคะ แล้วก็มุมนะคะ ตรงนี้เราก็ใส่เป็น0องศาก่อนค่ะ อันนี้เราก็จะได้กระเช้าอันเล็กๆนะคะ ก็ตรงเนี้ยจุดที่ถ้าเรากดเลื่อนขนานจุดเนี้ยจะปรากฏขึ้นมาเลย แต่ตอนนี้เขาถามว่าระยะทาง2เซนติเมตรกับมุม0องศาเนี่ยจะได้จุดตรงนี้นะเป็นจางๆอยู่เนี่ย คุณโอเคไหม ถ้าคุณต้องการอันนี้ก็กดเลื่อนขนานเลย ครูต้องการนะคะ เสร็จแล้วเนี่ยครูก็เชื่อม จุด 2 จุดนี้ โดยการสร้างส่วนของเส้นตรง เสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้เราได้ตรงเนี้ยมีความยาว2เซนติเมตร แล้วก็มีจุด2จุด ทีนี้เราไม่ใช้การเลื่อนขนานจุดต่อแล้ว เราจะใช้การหมุนแทน หมุนเพื่อสร้างแขนกับจุดจุดใหม่นะคะ มาดูเลยว่าเราใช้จุดด้านซ้ายมือเนี่ยเป็นจุดหมุน กำหนดจุดหมุนทำได้2วิธีก็คือดับเบิลคลิกที่จุดนี้ มันจะวาบขึ้นมาอย่างนี้นะคะ ว่าเขารู้แล้วว่าเราจะหมุนรอบจุดนี้นะคะ กับอีกวิธีหนึ่งก็คือเลือกจุด เสร็จแล้วไปที่เมนูการแปลง แล้วเลือก ระบุจุดศูนย์กลาง มันก็จะวาบเหมือนกัน เลือกที่จุดไปที่เมนูการแปลง แล้วเลือกระบุจุดศูนย์กลาง มันก็จะวาบขึ้นมา เสร็จแล้วเราจะหมุนใครบ้าง เราจะหมุนแขนนี้ พร้อมกับจุดปลายจุดนี้นะคะ เราเลือก2อัน ตรงจุดหมุนเราไม่เลือกนะคะ แล้วเราก็เลือกการแปลง แล้วก็เลือกหมุน เขาจะถามเราว่าจะหมุนกี่องศา ตอนนี้มันเป็น 90 อะค่ะ เราก็ต้องการสี่เหลี่ยมจัตุรัสอยู่แล้ว เราก็เลยเลือก 90 อย่างนี้นะคะ แล้วเราก็กดหมุน เราก็จะได้ด้านอีกด้านหนึ่งขึ้นมาแล้วค่ะ ตอนนี้เราก็เปลี่ยนบ้าง เราก็เลือกจุดปลายจุดนี้เป็นจุดหมุนนะคะ ดับเบิลคลิกให้มันวาบ หรือว่าเลือกที่จุดแล้วก็ไปที่การแปลง แล้วบุจุดศูนย์กลางอย่างนี้ก็ได้นะคะ พอเสร็จแล้วเนี่ย เราก็เลือกเส้น เลือกจุดปลายตรงนี้ แล้วก็เลือกการแปลง แล้วก็เลือกหมุน แล้วเขาก็ถามว่า 90 องศาใช่ไหม เราก็บอกว่าใช่ แล้วเราก็หมุน ตอนนี้เส้นทุกเส้นเนี่ยเกิดมาจากเส้นแรกนี้นะคะ มันจึงยาวเท่ากันค่ะ แล้วเราเลือก 90 องศา แปลว่ามุมตรงนี้ก็ต้องเป็น 90 องศาด้วย ตรงสุดท้ายเราไม่หมุนนะคะ เราก็เชื่อมเลย เลือก 2 จุด แล้วก็เลือกสร้างส่วนของเส้นตรง ก็จะได้สี่เหลี่ยมจัตุรัสที่เป็นกระเช้าแล้ว ตอนนี้เราได้กระเช้าปุ๊บ เราก็จะทำหูกระเช้า เราก็จะทำหูกระเช้านะคะ ครูก็จะใช้เรื่องส่วนโค้งผ่านจุด 3 จุด เราก็เอาจุดมาวางตรงกลาง แต่ว่าถ้าไม่วางตรงกลางเรากลัวว่ามันไม่กลางนะคะ เราลบก่อน เสร็จแล้ว GSP มันจะมีความสามารถอันหนึ่งก็คือแบ่งกลางให้เราได้ ค่ะ อย่างแรกก็คือเราเลือกตรงนี้ค่ะ เลือกส่วนของเส้นตรงอันนี้ที่เราจะแบ่งกลาง เสร็จแล้วเราก็ไปที่สร้าง จุดกึ่งกลาง นี่นะคะ จุดเนี้ยเป็นจุดที่แบ่งเส้นเนี้ยเป็นครึ่งหนึ่งค่ะ จุดเนี้ยเป็นจุดกึ่งกลาง เสร็จแล้วเนี่ยเราอยากได้จุดกึ่งกลางขึ้นไปอยู่ข้างบนนี้นะคะ ทำยังไงดี ก็ทำได้หลายอย่าง แต่ว่าง่ายที่สุดก็คือเลือกจุดกึ่งกลาง เลือกส่วนของเส้นตรง แล้วสั่งสร้างเส้นตั้งฉาก แสดงว่าตรงเนี้ยขึ้นไปเนี่ยจะเป็นตัวแบ่งกึ่งกลางทั้งหมดเลยทั้งเส้นเลยค่ะ เราก็จุดมาวางบนเส้น ขยับไปสูงต่ำแค่ไหนก็ได้ นี่เป็นหูกระเช้าที่จะไปแขวนไว้บนกระเช้านะคะ เสร็จแล้วก็วางไว้ วางไว้ตรงนี้ ได้จุดนี้ละที่อยู่ตรงกลางระหว่างเส้นเส้นนี้เลยนะคะ แล้วทีนี้ส่วนที่เราไม่เอาเราก็ซ่อนซะ เห็นไหมคะ เราได้จุดละ จุดนี้เนี่ยมันเลื่อนขึ้นลงได้นะ แต่มันจะไปไหนไม่ได้นอกจากเป็นตรงกลางของส่วนของเส้นตรงนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็สร้างส่วนโค้งจากจุด 3 จุด ได้หูกระเช้าแล้วค่ะ เสร็จแล้วเราก็เติมสีกระเช้านะคะ วิธีเติมสีกระเช้าเนี่ย ก็เติมได้ตามใจเราเลยนะคะ ก็อย่างเช่น ครูจะเลือก 1 2 3 4 เลือกเรียงลำดับนะคะ สร้างบริเวณภายในรูปสี่เหลี่ยม ก็จะได้สีกระเช้าที่เป็นแบบสีทึบนะคะ กับอีกอย่างหนึ่งก็คือเราไม่เอาสีทึบแบบนี้ เราก็เลือกจุดไปเส้นทะแยงมุม เลือกจุดแล้วก็ทะแยงมุม เลือกไม่เรียงลำดับ แล้วก็สร้างบริเวณภายในรูปสี่เหลี่ยม เขาก็จะสร้างให้เราแบบนี้นะคะ แล้วเราก็เปลี่ยนสีได้ แดงก็แดงไม่เข้ม เราเลือกแดงนะคะ ก็ทำสมบัติ ความทึบแสง 100% กระเช้าเราก็แดงเข้มแล้วนะคะ แล้วทีนี้เนี่ย กระเช้าของเราอ่ะ จุดเนี้ยเราต้องเอาไปเกี่ยวบนวงกลมเพื่อให้เป็นกระเช้าแล้วก็หมุน เพราะฉะนั้นจุดอื่นครูจะซ่อนออกนะคะ แสดงผลซ่อนจุด เสร็จแล้วเราได้ตัวกระเช้าแล้ว เราก็เอามาแอบไว้ข้างๆนะคะ ทีนี้เราก็จะสร้างตัวชิงช้าสวรรค์นะคะ เราก็เอาวงกลมมานะคะ วงเวียนมา สร้างชิงช้าสวรรค์ จะเกาะกระเช้าก็ต้องใหญ่หน่อยเนาะ จะเอากระเช้ามาเกาะก็ให้มันใหญ่หน่อย จะได้เกาะได้หลายๆอันหน่อยนะคะ เสร็จแล้ว วงกลมวงนี้ก็จะมีปัญหาตอนที่ถ้าเกิดสมมติว่า เรา ไม่ซ่อนจุดย่อขยาย วงกลมนี้ก็อาจจะย่อขยายไปตาม เวลาที่เราสั่งเคลื่อนไหว เพื่อความมั่นใจเราก็ซ่อนจุดนี้ก่อนเลยค่ะ แสดงผลซ่อนจุด แล้วก็เอาจุดใหม่มาวางบนเส้นรอบวงนะคะ ทีนี้เนี่ยวงกลมเนี่ยมันมีมุม 360 องศา ถ้าเราอยากให้ กระเช้าของเราเนี่ยปกติเนี่ยเขาก็จะต้องห่างระยะห่างเท่าๆกันถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องดูว่าเราจะ สร้าง กระเช้าเนี่ย มีกี่กระเช้า ถ้าเกิดสมมติว่าเราต้องการสร้างกระเช้า สัก 5 กระเช้าเนี่ย เราก็ต้อง หาร คำนวณออกมาว่า 360 องศาเนี่ยจะแบ่งเป็น 5 กระเช้าเนี่ย แต่ละกระเช้าต้องห่างกันด้วยมุมกี่องศา ถูกไหมคะ มุมเนี้ยมาจากไหน เนี่ยค่ะ เราก็ต้องหมุนไปเท่านั้นองศาแล้วเราก็จะได้กระเช้าจำนวนเท่าที่เราต้องการนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็คำนวณเลยค่ะ เครื่องคำนวณ ใน GSP มันมีเครื่องคิดเลขให้นะคะ เครื่องคำนวณเสร็จแล้วครูก็ดูนะคะ มันก็ 5 กับ 6 เนี่ย เดี๋ยวลองดูว่าเอา 360 องศา หารด้วย 5 ได้ 72 ค่ะ แสดงว่าถ้าเราอยากมีกระเช้า 5 กระเช้าเนี่ย เราต้องห่างกันด้วยมุม 72 องศา แต่ถ้าเราอยากมี 6 กระเช้า เราก็ต้องทำห่างกันด้วยมุม 60 องศา แต่ครูว่าใช้ 5 กำลังดีเนาะ มันก็จะสวยงาม เพราะงั้นเนี่ยเราต้องใช้มุม 72 องศา เนี่ย ถ้าเราอยากเห็นเราก็เอามาตั้งไว้เลยก็ได้ ใช้มุมองศาของกระเช้า 72 องศา แต่ถ้าเราไม่ต้องการเห็นเพราะมันเป็นกระเช้า เราก็จำได้แล้วว่า 72 เราก็ใช้เลย เอาละค่ะ ตอนนี้จุดเนี้ยเป็นจุดที่กระเช้าจะมาเกาะกระเช้าแรกนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะสร้างแกนนี้กับกระเช้าถัดไป เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะทำจุดหมุนด้วยจุดศูนย์กลางก็ดับเบิลคลิก หรือว่าคลิกที่จุดแล้วก็การแปลงระบุจุดศูนย์กลางก็ได้เช่นเดียวกัน ตอนนี้เราจะหมุนรอบจุดนี้ เอาใครหมุน เอาเส้นนี้กับจุดด้านบนนะคะ เราจะหมุน ก็การแปลงหมุน เขาถามว่า 90 องศาไหม ส่วนใหญ่มาตรฐานมันจะใส่ 90 ไว้ให้เราเลยนะคะ หรือว่าครั้งที่แล้วเราเคยใช้มุมเท่าไหร่ เขาก็จะใส่ไว้ให้เราเท่านั้น ตอนนี้เราต้องการ 72 ค่ะ เราก็ใส่มุม 72 องศาแล้วก็กดหมุน ได้อันที่2แล้วนะคะ เห็นไหม อันนี้จะหมุนไปตามอันแรกเลย ถ้าเราสั่งหมุนปุ๊บทุกอันก็จะไปพร้อมกัน ห่างเท่าๆกัน 72 องศา เสร็จแล้วเราก็เลือกจุดหมุนใหม่ แต่เมื่อกี้เราเลือกแล้ว เราไม่เลือกใหม่ก็ได้ มันยังจำไว้นะคะ แต่เพื่อความชัวร์เราก็เลือกใหม่ เสร็จแล้วเราก็เลือกแขน เลือกจุด แล้วก็การแปลงหมุน 72 องศาแล้ว เพราะครั้งที่แล้วเราใส่ไว้แล้วค่ะ กดหมุน แล้วเราก็เลือกแกน เลือกจุด การแปลงหมุน ก็ 72 องศา ได้ 4 แขนแล้วนะคะ แล้วก็เลือกแขน เลือกจุด เลือกการแปลงหมุน เอาล่ะ เราได้ครบ 5 แล้วนะคะ ชิงช้าสวรรค์ของเราก็มีที่เกาะครบแล้ว ทีนี้ยิงเวกเตอร์เหมือนเดิมค่ะ เลือกที่จุดบนชิงช้า เลือกที่จุดบนแกนหมุน แล้วก็การแปลงระบุเวกเตอร์ ถ้าจะเอามันไปเกาะต้องระบุว่าจะวิ่งไปทางไหนนะคะ ไปเกาะ เลือกการแปลงระบุเวกเตอร์เสร็จแล้ว เราก็เลือกการแปลง โอ้ ยังไม่ได้เลือกว่าจะเอาใครไปเกาะ มันถึงไม่ให้เลือกเลื่อนขนานเห็นไหมคะ ตอนนี้เป็นสีเทาหมดเลย เพราะฉะนั้นเราต้องบอกว่าเราจะเอาใครไป เราก็เลือกชิงช้าสวรรค์ของเรา เสร็จแล้วก็เลือกการแปลงเลื่อนขนานลูก เขาก็บอกว่าจะไปเกาะแบบนี้นะ โอเคเปล่า เราก็บอกว่าโอเคเลื่อนขนาน ได้1อันแล้วค่ะ เสร็จแล้วไม่อยากให้สีแดงเนาะ เราก็เปลี่ยนสี เลือกที่พื้นที่อะค่ะ แล้วก็แก้ไขสี แสดงผลสี แล้วก็เปลี่ยนเป็นสีน้ำเงิน ชิงช้าสวรรค์อันแรกของเราสีน้ำเงิน เสร็จแล้วระบุเวกเตอร์ใหม่ อาจจะเอาไปเกาะอันที่2บ้าง การแปลงระบุเวกเตอร์ เสร็จแล้วก็เลือกตัวชิงช้า แล้วก็เลือกการแปลง เลื่อนขนาน กดเลื่อนขนาน โอเค สีแดงก็ใช้ได้ไม่ซ้ำกับอันแรก เสร็จแล้วก็ระบุเวกเตอร์ต่อไป ทำอย่างนี้ไปให้ครบ 5 อันเลยนะคะ การแปลงระบุเวกเตอร์ แล้วก็เลือกทั้งหมดของชิงช้า แล้วก็เลือกการแปลงเลื่อนขนาน กดเลื่อนขนาน แล้วก็เปลี่ยนสีค่ะ แสดงผลสี เอาเป็นสีเขียวแล้วกันเนาะ ตอนนี้เราเลือกความทึบแสงไว้เป็น 100% ทั้งหมดละ พอเราเปลี่ยนสี สีทุกสีจึงเป็น 100% หมดนะคะ เสร็จแล้วก็เอานี้มา ยิงมาตรงนี้ การแปลงระบุเวกเตอร์ เสร็จแล้วก็เลือกครอบมา การแปลงเลื่อนขนาน กดเลื่อน เสร็จแล้วเนี่ยมันเป็นสีแดงเหมือนกัน ครูอยากให้มันเป็นสีชมพูหรือว่าอ่อนลง หรือว่าใช้เหมือนสีพาสเทล ครูก็กดคลิกขวาสมบัติลูก เสร็จแล้วความทึบแสงครูเปลี่ยนออกมาเป็นแค่ 50% ตกลง จากสีแดงเมื่อกี้ก็กลายเป็นสีออกส้มๆพาสเทลนะคะ เสร็จแล้วครูก็เอาอันสุดท้ายมาเกาะ การแปลงระบุเวกเตอร์ การแปลงเลื่อนขนาน เสร็จแล้วก็กดเลื่อนขนาน เสร็จแล้วครูก็เปลี่ยนสี เอาเป็นสีน้ำเงิน เสร็จแล้วครูก็ทำเปลี่ยนสีให้ออกพาสเทล ก็คือสมบัติ แล้วก็ความทึบแสงเอาไว้แค่ครึ่งเดียวพอ ตกลง ก็จะเป็นสีฟ้าๆอย่างนี้นะคะ ถ้าเกิดอยากให้เขียวแล้วเป็นพาสเทลเหมือนกัน แล้วก็สมบัติ คลิกขวาสมบัติ ความทึบแสงก็ทำให้ครึ่งหนึ่ง ตกลง อย่างนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็ได้ชิงช้าสวรรค์แบบนี้แล้วนะคะ ก็ถ้าเราอยากเปลี่ยนสีอีกก็เปลี่ยนได้ตลอดเลย เพราะว่าตัวนี้มันเป็นเอกเทศแล้วไม่เกี่ยวกับตัวต้นแบบที่เรายิงมาแล้ว มันแค่หน้าตาเหมือนกัน แต่ว่าเราสามารถปรับเปลี่ยนมันได้ทั้งหมด แล้วก็เปลี่ยนสีให้คิกขุมุ้งมิ้งก็คลิกขวาสมบัติ ความทึบแสงเหลือ 50% กดตกลง อย่างนี้นะคะ อันนี้ก็มีสีอะไรที่เรายังไม่ได้ใช้อีกเนาะ ก็เอาเป็นสี ม่วงนี้เลยละกัน อ๋อ มันก็จะคล้ายอันล่างเนาะ เอาเป็นสีเหลืองละกัน เอาละ ได้แล้ว เสร็จแล้วเนี่ย พอเราได้ชิงช้าสวรรค์แล้วเนี่ย ตอนนี้มันก็ยังไม่เคลื่อนไหวเนาะ มันก็ยังไม่เคลื่อนไหว แต่ว่าถ้าเราหยิบมันเนี่ย จับมันหมุนเนี่ย มันก็หมุนค่ะลูก มันก็หมุน แต่ว่าใครจะมาจับมันหมุนอยู่ได้ล่ะเนาะ เราก็ต้องสั่งให้มันเคลื่อนไหว ก็เลือกจุดใดจุดหนึ่งค่ะ เพราะว่าทุกอันมันจะห่างเท่าๆกันอยู่แล้ว มันก็จะไปด้วยกัน เราก็เลือกจุดบนชิงช้าสวรรค์1จุด แล้วเราก็เลือกแก้ไขปุ่มการทำงาน การเคลื่อนไหว เสร็จแล้วเขาก็ถามว่าเราจะหมุนทวนเข็มนาฬิกาหรือตามเข็มนาฬิกา ถ้าตามเข็มก็ไปทางขวา ถ้าทวนเข็มก็หมุนทางซ้าย เอาเป็นทวนเข็มก็แล้วกันนะคะ ความเร็วปานกลางก่อนแล้วกัน เดี๋ยวคนนั่งเวียนหัวนะคะ กดตกลง เสร็จแล้วเราก็กดการเคลื่อนไหว โอเค มันก็เคลื่อนแล้ว นี้ชิงช้าสวรรค์เราก็เรียบร้อยแล้ว ทีนี้เราก็จะซ่อนสิ่งที่เราไม่ต้องการให้มันกลายเป็นชิงช้าสวรรค์ที่สมบูรณ์ ก็ตัวคำนวณนี้ก็ซ่อนซะ แล้วก็ ตรงนี้ก็ซ่อนนะคะ ตัวต้นแบบ ตัวคำนวณ แล้วก็ จุดบนชิงช้าสวรรค์ทั้งหมด จุดศูนย์กลางเนี่ยเอาไว้ได้ เพราะว่ามันเป็นแกนหมุน จริงๆมันต้องมีแกนสำหรับหมุนเป็นเหล็กอย่างเงี้ยนะคะ เราก็เอาจุดเนี้ยไว้ได้ มันเหมือนเป็นหัวน็อตของมัน เสร็จแล้วก็แสดงผลซ่อน อ็อบเจกต์ เอาละค่ะ ตอนนี้ชิงช้าสวรรค์เราก็สมบูรณ์แล้ว เพียงแต่ว่ามันยังเป็น Imagine ไปหน่อย ก็คือมันยังไม่มีขาตั้งนะคะ ครูก็จะสร้างขาตั้งของชิงช้าสวรรค์ให้เรา ทีนี้เนี่ยรูปมันเล็กไปนิดนึงนะคะ ก็เลยจะ สร้างเกินรูปนะคะ เอาส่วนของเส้นตรงมากดชิปนะคะ สร้างส่วนของเส้นตรง ลงมาเสร็จแล้วก็ สร้างส่วนของเส้นตรงเป็นฐาน แล้วก็กดชิปขึ้นไป อย่างนี้นะคะ ละ มันไปตรงตรงนั้นแล้ว เราก็ขยับให้มัน ตรงเป็นฐานให้ได้ เสร็จแล้วเนี่ยเราดูแล้วเนี่ยมันไม่สมจริงใช่ไหมคะ เราก็ ตั้งให้มันสมจริง เสร็จแล้วพอได้อย่างนี้ปุ๊บเนี่ย ปุ่มการเคลื่อนไหวชิงช้าสวรรค์ของเราก็ เอามาไว้ตรงนี้ นี่นะคะ แล้วก็สั่งเคลื่อนไหว ก็จะเป็นแบบนี้นั่นเองนะคะ วันนี้ ชิงช้าสวรรค์ของเราก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะคะ